แต่ความจริงแล้วถ้าเราสมาทานศีลห้าทุกวันนะคะ อานิสงส์ของศีลจะควบคุมเราไม่ให้เราเจอกับสิ่งที่เราไม่อยากเจอ ได้สัมผัสกับโยมที่นั่งอยู่เนี่ย แทบจะผิดศีลห้าทุกคน ศีล ห้าข้อ ในข้อที่หนึ่งเราไม่มุ่งร้ายทำลายใคร แต่ว่าด้วยความไม่พร้อมของการเกิดเนี่ย พอรอบเดือนขาดไปเดือนนึงเนี่ย กินยาขับเลือดแล้วผิดศีลแล้วนะโยม อายุไขของคนที่จะมาเกิดเนี่ยบางท่านมีอายุไขถึง80 ปี แล้วพอเขาไม่ได้เกิดเขาก็อาศัยกายเราปวดบ่า อารมณ์ไม่ดี ทำงานไม่ประสบความสำเร็จถ้าทำไปแล้วทำยังไง ถ้าทำไปแล้วก็ให้สวดมนต์สมาทานศีลห้าแล้วให้จิตดวงที่จะเกิดแล้วไม่ได้เกิดเนี่ยมีโอกาสไปเกิดกับคนที่เขาอยากมีลูกเราสามารถอธิษฐานได้นะคะ เราสามารถอธิษฐานได้หรือว่า มีเพื่อนนะคะมาปรึกษาขอยืมเงินไปทำในเรื่องตรงนี้เราก็อธิษฐานได้ว่า ขอบุญที่เราสมาทานศีลห้าในครั้งนี้จงส่งผลให้จิตที่มีกรรมกับเราเนี่ยจงอโหสิกรรมให้แก่เราแล้วก็ไปเกิดในภพภูมิที่สมควรที่จะเกิดอันนี้ก็จะหลุดไปนะคะกรรมก็จะหลุดไป ส่วนในศีลข้อที่สองเนี่ยอย่างการหลายๆท่านคงจะทำงานในร้านอาหาร คงจะทำงานเกี่ยวกับเรื่องของเวลา อะไรก็แล้วแต่ที่เอามาจากร้านอาหารจะเป็นกุ้งตัวหนึ่งหรือหมูชิ้นหนึ่งก็ผิดแล้วนะคะ ผิดแล้วนะคะเพราะว่าณร้านอาหารคงไม่มีนโยบายให้ พนักงานในส่วนของ ห้องอาหารเอาอาหารกลับบ้านแต่เรา เอากลับมาตัวหนึ่งก็มีปัญหาแล้วค่ะมันจะเป็นปัญหากับชีวิตเรา ในศีลข้อที่สามนะคะในศีลข้อที่สาม โยมคิดว่าโยมไม่ได้เป็นชู้กับใครแต่พ่อแม่โยมไม่พร้อมให้โยมมีครอบครัวอันนี้ผิดแล้วนะคะ แล้ววันแต่งงานของเราเนี่ยถ้าพ่อแม่ฝ่ายหญิงคืนเงินให้หมด พวกเราเป็นหนี้ทั้งชีวิต วันแต่งงาน ที่หญิงชายจะต้องอยู่ด้วยกันเนี่ย ฝ่ายชายจะทดแทนคุณได้ตอนบวช ฝ่ายหญิงจะทดแทนได้ตอนที่มีขันหมากเข้ามา แต่นี้เงินขันหมากที่ฝ่ายชายเอามาเนี่ย ฝ่ายคุณแม่ผู้หญิงต้องเก็บไว้ค่ะ แต่ถ้าคุณแม่คืนให้ลูกลูกจะหมุนเงินอยู่อย่างนั้นทั้งชีวิต แล้วคืนมาแล้วทำไงอ่ะ คืนมาแล้วทำไงแล้วใช้หมดไปแล้วด้วยทำไง ก็เอาส่วนหนึ่งนะคะที่ไม่ลำบาก ส่วนหนึ่งที่ไม่ลำบากเก็บไว้นะคะเก็บวันละ10เหรียญ10เหรียญ10เหรียญแล้วมีโอกาสได้กลับไปเจอคุณแม่เมื่อไหร่ก็เอาให้เขาเอาที่ไม่ลำบากอะค่ะ ว่าเนี่ยวันแต่งงานหนูแล้วแม่ไม่ได้รับค่าสินสอด คือถ้าเรามีลูกสาวแล้วเราอยากจะให้เงินเขาเนี่ยต้องไม่ใช่เงินที่ฝ่ายเจ้าบ่าวแห่มา ถ้าเงินที่เจ้าบ่าวแห่มาเนี่ย พ่อแม่ผู้หญิงต้องเก็บเอาไว้ใช้ยามป่วยไข้ นะคะถ้าอยากจะให้ลูกต้องให้ในส่วนที่ไม่ใช่ฝ่ายเจ้าบ่าวแห่มา แล้วก็วันแต่งงานนะคะมันเป็นวันของคนสองคนถ้าพวกเราไปร่วมงานเราอย่าไปยุเจ้าสาวให้ลุกขึ้นก่อนนะคะ จับทัพพีก่อนลุกขึ้นก่อนนอนก่อน เพื่อนเราจะเป็นหัวหน้าครอบครัวตลอดชีวิต วันแรกของการแต่งงานถ้าเราลุกขึ้นก่อนฝ่ายหญิงลุกขึ้นก่อนฝ่ายชายคำว่าเจ้าบ่าวอ่ะก็เป็นบ่าวของหญิงอยู่แล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้พวกเราเป็นเพื่อนเราก็ไปยุเขา จับทัพพีก่อนเวลาใส่บาตรลุกขึ้นก่อนเวลานอนนอนก่อนต้องตื่นก่อนเพราะเมื่อพ่อนอนก่อน ต้องตื่นก่อนทำงานก่อนแล้วก็ ภาระทั้งหมดจะอยู่ตกอยู่ที่ฝ่ายหญิงทั้งหมด แล้วสัญญากรรมในเรื่องของความรักเนี่ย เราอาจจะ หลายๆท่านกำลังตกอยู่ปัญหานี้ก็ได้เพราะว่าสัญญากรรมของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน เวลาที่เราทำบุญใหญ่ๆอย่างเช่นคนเอาซองมาแจกเรา แล้วก็เรารับซองมาก็อยากให้เพื่อนทำบุญด้วย ก็เอาซองเนี้ยส่งให้เพื่อน เพื่อนมีแบงค์ร้อยอ่ะ อยากทำแค่20ก็เลยแลกเงินในซองออกไป เงินในซองตรงนี้ทุกคนอธิษฐานมาแล้ว คนที่ถือซองไปเรี่ยไรรับผิดชอบด้วยนะคะ มันจะทำให้เราติดขัดทั้งชีวิตเลย